สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาแนะนำวิธีการติดตั้งเครื่องฟอกอากาศ Ferretti รุ่น MAP สามศูนย์ห้า นะครับ ที่จะทำให้เครื่องทำงานได้เต็มประสิทธิภาพ เรามาดูกันว่ามีวิธีการติดตั้งอย่างไรบ้าง อันดับแรกนะครับ ควรจะติดตั้งให้ห่างจากผนัง สามสิบเซนติเมตรขึ้นไปแบบนี้ ต่อมาด้านบนควรติดตั้งให้ห่างจากเพดานให้มากกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เซนขึ้นไปนะครับ แบบนี้เลย อ่าก็จะเป็นวิธีการติดตั้งที่ถูกต้อง อ่าไม่ควรนะครับวางติดกับผนังแบบนี้ อ่า ถ้าวางแบบนี้คือวิธีที่ผิดนะครับ เพราะว่าเครื่องจะทำงานได้ไม่เต็มประสิทธิภาพ เพราะว่าอากาศจะเข้าได้ไม่เต็มที่นะครับอ่าก็จะถูกผนังนั้นบังนั่นเอง ควรจะติดตั้งให้ถูกต้อง แบบนี้ก็จะเป็นวิธีที่ถูกต้องนะครับ ครับผมอ่าแบบนี้ก็จะเป็นวิธีการติดตั้งที่ผิดเช่นกันนะครับ เพราะว่าการติดตั้งแบบนี้มันจะใกล้กับวัตถุอื่นๆนะครับ ซึ่งจะทำให้บดบังทิศทางของลมที่จะทำการฟอกอากาศนั่นเองนะครับ แบบนี้ก็ไม่ควรติดตั้งนะครับ สำหรับเทคนิคในการติดตั้งนะครับ ให้คุณลองวางเครื่องฟอกอากาศนะครับ ไว้บริเวณด้านหน้าของแอร์นะครับ หรือบริเวณที่ลมแอร์นั้นตกลงมานะครับ เพื่อให้เครื่องฟอกอากาศฟอกอากาศที่เข้ามาจากภายนอกได้ทันทีนั่นเอง หากท่านต้องการสั่งซื้ออะไหล่ มีปัญหาการใช้งานหรือต้องการส่งซ่อมสินค้าติดต่อฝ่ายบริการที่โทร ศูนย์ สอง ห้า ห้า เก้า ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ ห้า ในวันและเวลาทำการ หรือแอดไลน์ แอท สี่ สาม ศูนย์ พี เค เค จี โอ จะมีแอดมินให้บริการครับ